เจ้าชายจอร์จปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีการประกาศข่าวเกี่ยวกับโรคมะเร็งของพระมารดา เด็กน้อยเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลร่วมกับบิดาของเขา เจ้าชายวิลเลียม การออกนอกบ้านอันแสนดีสำหรับเจ้าชายจอร์จพร้อมด้วยพระราชบิดาเจ้าชายวิลเลียม วันอาทิตย์ที่วันที่ 21 เมษายน 2567 พ่อลูกใช้เวลาเล่นกีฬาร่วมกันเพราะไม่พลาดโอกาสที่จะช่วยเหลือเจ้าหญิงแห่งเวลส์ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ยังไม่ได้รับการเปิดเผย นับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การประกาศอันเลวร้ายนี้ ลูกชายคนโตของทั้งคู่ได้ปรากฏตัวต่อสาธารณะ ในความเป็นจริงมีคนเห็นเขากับพ่อของเขาบนอัฒจันทร์ของวิลล่าพาร์คเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันระหว่างแอสตัน วิลล่าสโมสรโปรดของเจ้าชายแห่งเวลส์ และทีมลีลจากฝรั่งเศสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยูโรปาลีก เจ้าชายจอร์จดูมีความสุขมากที่ได้ติดตามการประชุมนี้จากอัฒจันทร์ในสนามกีฬา เขาถูกถ่ายรูปปรบมือด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เจ้าชายจอร์จมีความหลงใหลในกีฬา จบเกมเขาคงมีความสุขมากตั้งแต่แอสตัน วิลล่าชนะ2 รถบัสต่อ 1 พิสูจน์ให้เห็นว่าเด็กหนุ่มเป็นผู้สนับสนุนสโมสรนี้อย่างแรงกล้าสวมผ้าพันคอบนไหล่เป็นสีสโมสรเบอร์มิงแฮม ครั้งสุดท้ายที่เขาปรากฏตัวต่อสาธารณะคือวันที่ 25 ธันวาคมระหว่างพิธีมิสซาคริสต์มาสที่ซานดริงแฮมร่วมกับพระราชวงศ์ทั้งหมด ด้วยความหลงใหลในกีฬาลูกคนโตในบรรดาลูกๆทั้งสามของเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์มักจะปรากฏตัวบนอัฒจันทร์ระหว่างการแข่งขันกีฬาสำคัญ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะต้องได้รับผลกระทบเป็นพิเศษจากความเจ็บป่วยของแม่ แม้ว่าพ่อแม่ของเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องเขา น้องสาวและน้องชายคนเล็กของเขาก็ตาม เคท มิดเดิลตันต้องการปกป้องลูกๆของเธอ ในความเป็นจริงเมื่อเธอประกาศเป็นมะเร็งเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2024 เคท มิดเดิลตันอธิบายว่าเธอใช้เวลาก่อนที่จะทำลายความเงียบเพราะเธอต้องการใช้เวลาพูดคุยกับลูกๆของเธอก่อน เราใช้เวลาสักพักในการอธิบายทุกอย่างให้จอร์จ ชาร์ลอตและหลุยฟังด้วยวิธีที่เหมาะสมสำหรับพวกเขา ทำให้พวกเขามั่นใจว่าฉันจะสบายดี อย่างที่ฉันบอกพวกเขาฉันสบายดีและแข็งแกร่งขึ้นทุกวันโดยมุ่งเน้นไปที่สิ่งต่างๆที่จะช่วยฉันรักษาทั้งศีรษะร่างกายและจิตวิญญาณของฉันเธออธิบายด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นอย่างยิ่ง